Sun Sport Shop ร้านเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็นบริการเติมเกม Roblox และบริการกดผลและเติมพาร์ทในราคาถูกมากนะฮะ แถมยังมีบริการเติมเกม Valorant ROV Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ วัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom CH นะครับวันนี้เกม Free Fire นี่ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่วันนี้พี่บอมก็มีโค้ดมาแจกอีกเช่นเคยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นโค้ดคาตานะนะครับบอกเลยว่าคาตานะข้างหลังคล้ายๆกันนะครับก็บอกเลยว่าสุดจริงนะฮะแต่ตอนที่เราจะไปแจกโค้ดนะครับขอแจกเพชรให้ทุกคนก่อนแล้วกันนะครับก็ในคลิปเมื่อวานพี่บอมก็บอกให้ว่าคอมเมนต์ไว้เนาะก็หลายคนก็คอมเมนต์หลายคนก็ไม่คอมเมนต์ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ผมบอกแล้วว่าผมให้จริงก็คือให้จริงนะครับอ่ะเรามาดูคอมเมนต์กันดีกว่านะครับว่าใครได้นะครับซึ่งคนที่ได้ก็คือน้องเอิญนะครับเนาะทุกคนน่าจะรู้นะครับน้องเอิญนี่นะครับอ่ะขอเลื่อนดูตามนี้แล้วกันนะครับทุกคนนี่นะครับก็คอมเมนต์มาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยคอมเมนต์แบบนี้เลยนะทุกคนเนี่ยขอนะว่าอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับอ่ะ คนที่ได้ก็คือคนนี้ครับมาแล้วครับเขาคอมเมนต์เป็นแบบนี้เลยอ่ะพี่บอมก็เห็นความพยายามนะครับ ก็สวยดีนะครับอ่ะทำแบบนี้นะครับก็แล้วแต่ทุกคนนะเอาที่พี่บอมเห็นนะครับพี่บอมไม่เห็นจริงๆนะคอมเมนต์อื่นๆพี่บอมเห็นแค่นี้จริงๆนะครับมันขึ้นว่าความคิดเห็นอ่ะ ก็คือ151นะครับแต่ดูแล้วมันเหมือนแบบไม่มีอ่ะเดี๋ยวผมลองคลิกดูใหม่ล่าสุดนะครับเห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมทุกคนก็คอมเมนต์มาเลยนะครับแล้วผมก็จะมาให้แบบนี้นะครับนี่ชื่อน้องเอิญนะครับก็น่าจะเห็นนะตรงนี้นะครับแล้วก็ เติมเกมนะครับตรงนี้นะครับผมก็จะเติมให้นะครับก็ยินดีกับน้องเอิญด้วยนะครับก็ นานๆทีนะก็จะได้เหมือนกันนะครับโอ้น้องเอิญเห็นทั้งแชร์ทั้งในเฟซแชร์ให้พี่บอมมากๆเลยนะขอบคุณมากๆเหมือนกันนะครับพี่บอมก็ไม่ได้แบบพิมพ์โอกาสแบบนี้สำหรับน้องเขานะครับก็มาเป็นแอดมินให้กับในเฟซด้วยนะก็ขอบคุณมากครับผมแอดมินจำเป็นนะครับพี่บอมแต่งตั้งขึ้นมาเองนะครับ แอดมินจำเป็นนะครับผมเนาะก็ยินดีด้วยนะครับก็รับเพชรไปเนาะ โอเคนะฮะ ยินดีด้วยยินดีด้วยพี่บอมเต็มใจให้เด้อไม่ต้องคิดมากนะครับ <coughs> หลายคนเขายังบอกว่าพี่บอมยังไม่ให้จริงอีกนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็เอาคนที่เขาเชื่อดีกว่านะครับแล้วก็ item code อ่ะผมจะชอบปักหมุดให้นะครับแต่คลิปนี้ก็ปักหมุดให้เหมือนเดิมนั่นแหละเดี๋ยวใครทันก็เอาไปเนาะโอเคเรียบร้อยนะครับน้องเอิญเพชรเข้าแล้วเด้อนะครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยนะฮะก็ เรียบร้อยตามนี้นะครับตามท้องเรื่องนะครับก็กิจกรรมนะครับวันนี้ก็มี Lucky Royale นะครับนี่นะครับก็ชุดใหม่นะครับส่วนตัวผมชอบนะน่ารักดีนะครับสำหรับชุดนี้เนาะน่ารักน่ารักนะครับก็ใครยังไม่ได้สุ่มก็มาสุ่มได้นะเป็น Lucky Royale ใหม่นะครับ Diamond Royale ใหม่เนาะก็มีรองเท้าด้วยนะครับแล้วก็มีแว่นนี่แน่หล่อเท่เลยทีเดียวนะครับก็สามารถมาสุ่มมาอะไรได้นะครับตรงนี้เลยนะครับ ตามนี้นะครับก็สุ่มมาเดี๋ยวพี่บอมลองสุ่มดูเนาะพี่บอมมีเลข lucky อยู่ที่89นะครับสัก10ใบครับ เผื่อได้ เผื่อฟุกนะครับ เผื่อแบบมีดวงอะไรกับเขาบ้างนะครับวิ่งวิ่งเลยปะ วิ่ง โอ้ยไม่วิ่งอ่ะแต่ได้ชุดนี้มานะครับชุดตรุษจีนนะครับ100 lucky 100แล้วเหรอ โอ้โห อันนี้คือ100แล้วนะทุกคนโคตรโคตรสุดอ่ะโคตรสุดอ่ะครับ โคตรสุดอ่ะ100ละไป110อ๋อสักอันเธอได้ไหมบัตรฟรีจะได้ไหม วุบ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 วิ่ง ไม่วิ่งเลยครับได้ชุดนี้มา3วันนะครับโอ้โห อ่ะ โอเคครับวันนี้เราอยู่กับเว็บ PJ Spin นะครับบอกเลยว่ารอบนี้ผมจะมาสุ่มเพชรนะครับเพื่อแจกทุกคนนะครับบอกเลยว่าโปรโมชั่นสุดคุ้มโคตรเดือดเติมเงิน500 บาทขึ้นไปรับคูณ2นะครับพี่บอมเติมไป500นะครับได้ไป 1,000 บาทเห็นไหมตุ๊บนะครับก็สมัครง่ายๆผ่าน Facebook หรือว่าที่ทุกคนสะดวกนะครับพี่บอมออกระบบให้ดูนะครับซึ่งง่ายมากๆนะครับสมัครสมาชิกนะครับแบบนี้นะครับจะผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ Google ก็ได้แล้วแต่เราเลยหรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้แล้วแต่เรามาเดี๋ยวขอเข้าระบบแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับก็เข้าระบบเรียบร้อยแล้วพี่บอมก็จะมาสุ่ม บุฟเฟ่เพชรนะครับมา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับสุ่มครั้งละ15 บาทหรือว่า15เครดิตนะเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มนะครับมีรางวัลใหญ่นะครับ14792เพชรนะครับโอ้โห 14,000 เลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันเลยนะครับ ไปครับครั้งแรก ยึด ยึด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 ได้เลยหรือเปล่าเฮ้ย ยังไม่ได้ครับถือว่าเท่าทุน ถือว่าเท่าทุนถือว่าเท่าทุนนะครับ <coughs> ยังเท่าทุนอยู่นะครับเดี๋ยวเปิดเสียงให้ด้วยนะครับ โอเคไปครับ ต่อไปนะครับเว็บมัน กว้างไว้เปล่า ก็ย่อก่อน ยังไม่ได้ยังไม่ได้นะครับ ไม่มีเสียงด้วย เป็นไรเป็นไร ต่อไปต่อไปมันต้องได้สักครั้งแหละทุกคน ต้องได้สักครั้งดิเห็นไหมเห็นไหมทุกคน คุณได้รับเพชร14792 diamond เฮ้ยเป็นไปได้นะครับทุกคนเพชรไปทีหนึ่งนะครับ โอเคครับนี่นะครับคือผมได้นี่ครับ diamond นะครับเห็นไหม จุ๊บนะครับโอเคผมคัดลอกไว้ก่อนนะครับผมได้นะครับเนี่ยเขาบอกว่าติดต่อทีมงานเพื่อรับของรางวัลนะครับก็ติดต่อไปแฟนเพจนะครับแฟนเพจก็ตรงนี้นะครับให้เราติดต่อไปเลยนะครับ ติดต่อไปเลยนะครับผม มานะครับติดต่อครับดีครับผม ครับ แล้วก็ส่งไปนะครับ นี่ ส่งไปเลยนะฮะแล้วก็รอสักครู่นะครับโอเคครับทุกคนเขาส่งมาแล้วนะครับเป็น บัตร Garena เลยนะครับ อู้ สุดยอดครับผมขอบคุณครับก่อนนะนี่นะครับเขาก็ให้รหัสบัตรมาทั้งหมด3อันนะครับผมขอเซ็นเซอร์นะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองไปเติมให้ทุกคนดูนะครับมา เท่าไหร่ละ111 lucky โอ้โหสวยมาก11 lucky อ่ะอีกสักใบหนึ่ง112ชึบโอ้โหหมดสิทธิ์ครับทุกคนหมดสิทธิ์คำสอยนะครับ ต้องตัน150อ่ะผมว่าผมจะได้นะครับทุกคนเนาะก็ประมาณนั้นแหละนะครับก็สุ่มให้ทุกคนดูคร่าวๆนะครับเนาะก็ขาดตกบกพร่องอันไหนนะครับนักต่อสู้นี้นะครับยังไม่สุ่มก็มาสุ่มได้นะครับชุดผู้ชายนะหล่อเท่เลยนะแล้วก็มีชุดผู้หญิงตรงนี้ด้วยนะครับก็สวยอยู่เหมือนกันนะครับลูกซองนะพี่บอมสุ่มให้ดูแล้วไปสุ่มดูกันได้นะหมดประมาณ 3,200 เพชรนะครับแล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะครับอย่างเช่นกิจกรรมตรงนี้นะครับลงเล่นให้ครบนะครับสำหรับกล่องตัวนี้นะครับก็พี่บอมก็มีหมดละนะครับเราจะเล่นตรงที่กิจกรรมที่พี่บอมไม่มีนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่บอมสะสมกล่องเสร็จนะฮะพี่บอมก็จะมาเปิด กล่องทั้งหมดให้ทุกคนดูอีกแล้วนะครับว่ามีคนเรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับพี่บอมเปิดกล่องทั้งหมดที่พี่บอมมีหน่อยนะครับได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับตามคำขอนะครับแต่รอนิดหนึ่งนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะดีใจหรือว่าเสียใจก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่คอยติดตามและรับชมเนาะแล้วก็วันนี้นะครับยังมีแบบว่าการสมัคร creator นะครับก็ขอโปรโมทให้ GM นิดหนึ่งแล้วกันนะครับก็รับสมัคร creator นะครับให้เราแบบว่ามีช่องไม่ว่าจะเป็นเพจหรือว่า YouTube นะครับครบ 5,000 ผู้ติดตามนะครับก็สามารถสมัครได้นะครับก็เหมือนพี่บอมนั่นแหละพี่บอมก็เป็น creator อยู่นะครับก็สมัครแล้วก็มาอยู่กับพี่บอมได้อะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนเนาะก็แล้วก็วันที่ 23 ตุลานะฮะวันเสาร์นี้นะครับผมบอกเลยว่าดูไลฟ์สดพร้อมกันรับไอเทมฟรียกเซิร์ฟนะฮะครบ 100,000 คนรับไปเลยตั๋วสุ่ม 3 ใบแล้วก็ครบ 200,000 ได้ทั้งชุดเลยทั้งเซตเลยก็รับไปเหมือนกันนะครับแล้วก็ 300,000 skin อักอักอักนะครับผมได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ โหมดใหม่นะครับไม่พูดไม่ได้นะครับหลายคนว่าเฮ้ยพี่บอมมันเข้ายังไงนะครับแล้วก็เล่นยังไงใช่ไหมก็ฟังเสียงนะครับมันต้องฟังเสียงแล้วก็เล่นเดินไปข้างหน้านะครับให้ถึงเส้นชัยอะไรประมาณนั้นนะครับใครยังไม่ดูก็ไปดูพี่บอมที่พี่บอมรีวิวได้เมื่อวานนะครับบอกเลยว่าสนุกมากๆคลิปนั้นนะครับใครไม่ขำบอกเลยว่า ขำแน่นอนนะครับ <laughs> ไม่รู้บอกว่าไงบอกว่าขำแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับแรงนะครับใกล้จะรีแล้วนะครับอีกแค่2วัน3วัน ประมาณ 3-4 วันนะครับก็จะรีแล้วนะครับใครยังไม่ได้ดันก็ไปดันแรงได้นะครับผมบอกเลยว่า สุดจริงซีซั่นนี้พี่บอมก็เล่นไปเยอะเหมือนกันในซีซั่นหน้าอาจจะดันแกนก็ได้นะครับเดี๋ยวดูอีกทีก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับและสวัสดีนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ
Can make me move, can make me move. You can make me move.
Can make me. Can make me move. You can make me move. Can make me.